สวัสดีครับ วันนี้รถแอร์ไม่เย็นนะครับ กดปุ่ม AC ดูปรากฏว่า คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ไม่ทำงานครับ พัดลมหม้อน้ำก็ไม่ทำงานเช่นกัน ก็เลยจะตรวจสอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ว่าทำงานปกติหรือไม่ จะเห็นว่าจานคลัตช์ไม่จับกับ คอมเพรสเซอร์นะครับ จะทดสอบการทำงานของ คอมเพรสเซอร์ด้วยการ ถอดรีเลย์ออกนะครับ แล้วต่อตรง โดยใช้สายไฟต่อตรงเลยว่า คอมเพรสเซอร์จะทำงานหรือเปล่านะครับ จะต่อสายไฟเข้ากับขั้วหมายเลข3และหมายเลข5นะครับ จะเห็นว่า จานคลัตช์จับกับคอมเพรสเซอร์นะครับ แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ปกตินะครับ อาการแบบนี้ที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานและพัดลมหม้อน้ำไม่หมุนนะครับ เนื่องจาก ความดันหรือ pressure ในระบบ แอร์ ลดลงนะครับ ทำให้เซ็นเซอร์ตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ลอง ตรวจสอบ pressure ใน ท่อแอร์ดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ลองกดที่วาล์ว ทางด้าน low pressure ดูนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีลมออกมาเลยนะครับ แสดงว่า แอร์รั่วนะครับ